สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมทุกคนน่าจะตกใจกันว่า นี่ซื้อเกม Sonic กันมาหรือเปล่า
<chuckles>
เกม Sonic ภาคใหม่ คือภาคนี้เหรอครับ แต่จริงๆไม่ใช่ นี่คือ map roleplay ใน Roblox ครับ
อืม สมจริงมากเลยครับ
<laughs> แต่คุณรู้ไหมว่าผมมีกี่ร่าง
หนึ่งร่าง
ไม่ใช่มีหนึ่งร่างครับ ผมมีตั้งสามร่างนะครับ โอเค ร่างปกติครับ คือร่างที่หนึ่งครับ ที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้ครับ
อ่ะ
ร่างที่สองคือร่างซูเปอร์ครับ
อู้ มีท่าแปลงร่างด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
เท่จัง
ร่างที่สามคือเอ่อร่าง อี เอ็กซ์ อี
เป็นยังไงครับ อู้ สมจริง หลอนเลย ผมจะกินคน ฮะ อ้าว แล้วภารกิจในนี้ มีอะไรให้ทำบ้างครับ
นี่ก็คือวิ่งเล่นไปรอบๆครับ
อ๋อ นี่ ใครทำไมตัวใหญ่จัง
อืม
โซ ซอย พิมพ์ผิดปะเนี่ย
<laughs>
ซอย ซอยซี คงจริงอ่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อซอยซี เอ๊ะ แหม่ ร่างอะไรเนี่ย
ร่าง super form
<chuckles> ไปไหนดี ออกไปนอกบ้านยังไง นี่ เฮ้เฮ้ ปึ๊บ อู้ อวกาศ
ไหนเหรอ
นึกว่าอยู่นอกอวกาศ ท้องฟ้ายามค่ำคืน
นึกว่าอยู่อวกาศใช่ไหม
เออ
นึกว่าอยู่ที่ Dead X Zone ใช่ไหม
เออ ออกทางไหนดีครับ
ตอนนี้มันดึกแล้วไปนอนก่อน
อ๋อ ห้องนอนเหรอเนี่ย เอ๊ะ บ้านของคุณเท่จังเลย
<laughs> บ้านหลัง
เอ๊ะนี่ห้องอะไรอ่ะ
ห้อง ห้องเก็บถั่ว
เอ๊ะ อะไรแดงๆ
เจอห้องนอนแล้ว
มะเขือเทศเหรอ
อะไรหรอ
เนี่ยอะไรแอปเปิ้ลเหรอ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล กินได้ไหม
กินไม่ได้มั้ง
อ๋อ ห้องนอน ในห้องนอน อันนี้ห้องดูทีวี ห้องนอนอยู่ไหนครับ
ห้อง ห้องที่เป็นประตูสีชมพูเหรอครับ ห้องเนี้ยครับ ประตูสีชมพู
ห้องนอน โอ้โห น่านอนจัง ดูนุ่มนวล อ๋อ มีคนหมีด้วย เอ้ย เสียดายหยิบไม่ได้ นอนในนี้
ให้ดูประโยคพูดก่อนครับ
ดูนุ่มจัง Good night ฝันดีครับ เดี๋ยวคุณจะกลับมา แล้วผมอ่ะ
ให้ ให้อยู่ในห้องนี้ไปก่อน
ผมนอนกันละกัน นอนในนี้ดีกว่า นุ่มดี อะไรบวกห้า tears
น่าจะ ไม่รู้สิ
อืม
น้ำ น้ำตาเกี่ยวอะไรกับแมปนี้ด้วยก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ
<laughs>
คุณไปไหนเมื่อไหร่จะมา
เดี๋ยวจะมาตอนเช้าครับ เดินเล่นในบ้านไปก่อน
อืม ผมจะสำรวจพื้นที่ละกัน เข้าใจทำ คุณจะไปไหนเนี่ย
ไปอยู่ใต้น้ำ
เฮ้อ มาแปลงร่างให้ดูหน่อยสิ อะไรเนี่ย นี่โอ้โหชนเลย ตีลังกา ไปเลยโอ้โห อะไรเหรอเนี่ย
เป็นการแข่งครับ
แข่งแล้วสามสองหนึ่ง go แข่งกับใครอ่ะ
แข่งกับ คนล่องหน
สะพาน โอ้โหเคยตกน้ำ คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
ผมวิ่งมั่วอยู่ครับ
นั่นคุณหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
รอผมด้วย เรามาแข่งกันดีกว่า
แข่งสองคนไม่ได้ครับ มันไม่รวม เป็นแค่แข่งคนเดียว
เช้าแล้ว โอ้สว่างแล้วครับ
โอเค
นี่เราอยู่ในน้ำแล้วปะเนี่ย
ใช่ครับ
น้ำหายไปไหนน้ำใสมาก
ถ้าคุณอยู่ใต้น้ำ น้ำก็จะหาย ถ้าซูมออกมาเราก็จะเห็นน้ำ
อืม ขึ้นเรือยังไงครับ
ไม่มีทางครับ
<laughs> จะมีไปทำไม
เป็นของตกแต่งเฉยๆ คุณไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ครับ
<laughs> แต่คุณรู้ไหมว่าผม อืม ผมมีจริงๆแล้ว ผมมีสี ไม่ใช่สีร่างสิ นี่คือการมันแปลงร่างแบบ คุณงงไหมว่าผมกระโดดแล้ว ผม แปลงร่างได้ไง โดยการแค่กระโดด
ยังไงครับ
อย่างนี้ครับ ผมกระโดดแล้วแปลงร่างได้เลย
อันไหน
นี่ครับ
อู้
เดี๋ยวก่อน ผมลืมกด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ปิ้ว
เดี๋ยวก่อน ลืมไป ลืมไป
อันไหน
นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวก่อน ผมเร็วไป
ไปไหนแล้ว
ผม ผมลืมปิดโหมดช้า โอเค เดี๋ยวผมแปลงร่างนะ สาม สอง หนึ่ง
โย่ เนี่ยเท่ ทำไมผมแปลงร่างไม่ได้อ่ะ
เพราะคุณไม่ได้ทำหลายร่างครับ
อ๋อ เท่สุดๆ อืม อืม
โอเค วิ่งวิ่งเล่นรอบเกาะได้เลย เช้าสักที ขึ้นไปบน
นั่นคืออะไรอ่ะ
เกาะอื่นที่ไม่ใช่เกาะหลักครับ ดูก่อน ติด ติดบั๊ก ติดบั๊ก เบอร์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  reset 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 อ๋อ นึกว่าติดบั๊ก โอเค วิ่ง โอเค ให้คุณวิ่งรอบเกาะได้เลยครับ หาที่ขึ้นฝั่งก่อน มันอยู่ตรงไหน เจอแล้ว ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ลุงลงล่วง ปึ๊บโอ้ยล่วงล่วงล่วง ล่วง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  เกาะกรีนฮิล โอ้ย ตกบ่อยจัง กระโดด ปรึ๊บ ouch ปรึ๊บ โอ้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 ยล่วงจนได้
ขึ้นยังไง
ขึ้นยังไง เอาอีกรอบหนึ่ง จืบือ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 บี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  บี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  บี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 
ว้า
โอเค โอเค
อืม
คุณขึ้นมาได้แล้ว แต่ผมยังขึ้นมาไม่ได้
อืม เกาะกรีนฮิลล์เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยมีลูกศรอยู่ นี่
<laughs>
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ น่าจะเป็นตอนแข่งมั้ง แปม แปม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  ระระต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 าระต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 าระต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 ะระระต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 ะระ โอเคผมเจอทางขึ้นแล้ว
ไหนอ่ะ
ผมกำลังมา ผมมีเรดาร์ เอ่อ พุทธแดดเทลลี่ อยู่ข้างบน
ชื่อผมอ่านว่าอะไรดี เทลลี่น่าจะต้องมี L สองตัวดีไหม ไทลี่
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ครับ
ไทลี่ เทลลี่
ขอหาทิศทางก่อน
เทล
โอเค เทลลี่อยู่ตรงนู้น แสดงว่าเราจะต้องขึ้นมา ตรงไหนดีอะ เอ่ม หาทางก่อนนะครับ หาทางขึ้นก่อน
ครับ
ผมหาคุณไม่เจอผมก็เลยต้องหาทางขึ้น อ๋อจำได้แหละ ต้องขึ้นมาจากทางเมื่อกี้ เอ่ม ทางไหนนะ เรามาล่ะ เจอแล้ว ตรงนี้ เอา ล่วง โอเค เล่นกันต่อ
เจอยัง เจอผมยังครับ
ผม ผมกำลังขึ้นมาอยู่ครับ ปรึ๊บ ชึก เอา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 
อยู่ไหนเนี่ย
เจอเทลลี่แล้ว
เย้ อู้ดีใจที่ได้เจอ
โอเค คุณรู้ไหมว่านี่คือ Super Sonic หรือ Sonic แบบปกติ
Super Sonic ครับ
ไม่ใช่ Super Sonic ครับ Sonic แบบปกติต่างหาก
ยังไงครับ
อย่างนี้ครับให้ดูนี่สิ
เอ๊ะ ตาฝาดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ ผมแปลงร่างเอง
เปลี่ยนชื่อตรงไหนนะ
เปลี่ยนชื่อ
เติม L อีกตัวดีกว่า
แต่อันนี้มันเขียนสวยอ่ะไม่ต้องเปลี่ยน
ไปไงต่อครับเพื่อน
นั่นก็คือ คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ผมตายแล้ว
ยังไงครับ
อย่างนี้ครับ
คุณเป็นซอมบี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ ผมตายแล้วจริงๆ นี่เป็นแค่วิญญาณผม ลาก่อน ผมจะไปสวรรค์แล้ว
อ้าว งง คุณมีพลังฟอสด้วยเหรอ เอ๊ะ ไปไงดีอะไปไหนอะ
โอเคเดี๋ยวผม มาใหม่ครับ
ผมไปจากผมจะขึ้นไปยังไงต่อผมจะเที่ยวตรงไหนดี อุ้ย
มีมิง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  หมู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 
ใช้ผมอยู่ไหนอะ
ผมกลับมาแล้ว ผมอยู่ตรงกลางเกาะ อืมจุดสปอน ออกมาจากจุดสปอนทาง นี้ โอเค น่าจะเจอทิศทางแล้ว โอเคบ้านหลังนี้ใช่ไหม แล้วพอ โอเคเจอแล้ว
ข้างบนมีอะไร
ข้างบนมันเป็นแค่จุดสปอนครับ ไม่มีอะไรพิเศษเลย เดินไปเองก็ได้ครับ
โอเค
สาเหตุที่คนเยอะตรงนี้เพราะว่า เพราะว่าคนจะสปอนตรงนี้กันครับ
อุ๊ผมทำอะไร ทำไมผมเหาะได้อะ เมื่อกี้คืออะไรเหรอ
อืม มันเป็นที่ มันเป็นสเก็ตครับ
งงเลย เอาใหม่สิ อยู่ตรงไหนเนี่ย
อืม อันที่เส้นแดงๆ อันเนี้ย
ใช่ ไปไงครับ
กลับมาทางนี้ใหม่ กลับมาทางเดิมใหม่ครับ ขึ้นมาบนนี้ครับ กระโดด อ๋อ อืม กระโดดมาตรงนี้ครับ
ปึ๊บ แล้วไงต่อ เย้ วิ่ง เจ๋งเจ๋งเอาไปขึ้นไปบนเกาะตรงนั้นไหม
ต้องเร็วๆกว่านี้
เอาตก โถ่เอ้ย
อยู่อยู่มี
ผมเจอถ้ำ คุณเคยเจอถ้ำหรือยัง
ถ้ำไหนอะ
ถ้ำอะไรมีอะไรหลอนๆด้วยอะ โอ้
ถ้ำนี้
ผิงไฟกัน
ไม่เคยเจอแฮะ มันอยู่ตรงไหนอะ
คุณก็สแกนหาผมสิ
โอเคโอเคสแกนหา แล้วกัน เรดาร์ ผู้สาแดงอยู่ข้างล่าง
โอ้
นู่น
ผมโดนย่าง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยผมโดนย่างโอ้โห
เจอถ้ำแล้วครับ
ก้นไหม้
เจอถ้ำ เจอถ้ำแล้วครับ โอเค เข้ามาข้างในเลยครับ ถึงแล้วครับผมมาแล้ว
ผมโดนย่าง
เป็ดย่างหรือจิ้งจอกย่างเนี่ย
<laughs> จิ้งจอกย่าง โอ้แสบก้น มีอะไรมืดๆอะไรอะ อะไรอะ อะไรสีฟ้าๆตรงเนี้ยแสงอะไรเรืองรอง
ไม่รู้น่าจะเป็นขน Sonic
อ๋อมืดตื้อเลย ไม่มีไฟไหนนะ
แต่รอเดี๋ยวก่อน ผมเจออะไรหลอนๆอยู่ตรงนู้น
อะไรเหรอ
อยู่ข้างหน้าคุณ
มันคือ อะไร
มันคืออะไรอ่ะ
อ่ะ มันคืออะไร ฮะฮะ อะไรอ่ะ อ้า
Sonic อี
ว
เอ็กซ์ อี
หลอนจังเฮ้ย
เห็นตายัง
เห็นแล้ว น่ากลัวจริง เกาะนี้มีอะไรลึกลับอีกเหรอเนี่ย
ใช่ไหม
สำรวจ เปลือกหอย ในนี้เก็บอะไรไม่ได้เลยนะ อ๋อ คุณเคยเจอตรงนี้ยัง
ตรงไหนแล้วคะผมขอผมผ่านออบบี้ก่อน
เนี่ย มีออบบี้ตรงไหนเนี่ย
อันที่วิ่งแข่งกัน
อืม นี่คุณเคยเจอเนี่ย
เจอแล้วครับ
อืม เอ๊ะผมเห็นคุณแวบๆนะใช่เปล่า
ไหนอ่ะน้ำเงินน้ำเงินตรงไหน
ไม่ใช่นี่
เห็นแล้วใช่ไหมแล้วก็ไม่ใช่
อ๋อ ออบ ออบบี้ตรงไหนอ่ะ
อันที่วิ่งแข่งกันนะจำไม่ได้เหรอครับ
จำไม่ได้ครับ
ทำไมอะครับ
โอ้ อะไรเนี่ยสวยจังแสงอะไร แอปเปิ้ล มีให้กินอาหารด้วยยำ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  มีร้านขายอาหารด้วย มีมะพร้าว ขอกินหน่อย
เกม crash
แล้วกัน
คลิปนี้
ไหนตรงไหน obby ไหนตรงไหน obby ขอ obby หน่อย
โอเค obby obby เหรอ ตามมาสิ มันอยู่ตรงนี้ เอ่ม obby
เพลงเพราะ
obby เนี่ยครับ
อ่ะ อ๋อเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็น obby ด้วยนึกว่าให้วิ่งอย่างเดียว ว้าว
Obby ไม่ โอเค เอาที รอบนี้ผมชนะแน่นอน <laughs> พรุบ
อือหือ
จำ
เลีย โอ้ยโอ้โหโอ้ยมันมัน สุดยอด อุ้ย โย่
โอ้ยเกือบล่วง
เก่งจัง
โอเค รอบนี้ผมชนะแน่ ขึ้นมาปุ๊บ ลงมาข้างล่างเพื่อความเร็วที่เร็วขึ้น แล้วก็
เคล็ดลับอย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้ แล้วก็ ล่วงอีกแล้ว ปรึบ โอเค ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้เลย ปรึบ แล้วก็ ไปที่สปริงนี้ แล้วก็เอ้ย แล้วก็มาตรงนี้ มาโอ้โอ้โอ้ ขึ้นมาข้างบน
หวาดเสียว
ขึ้นมา เกือบล่วง เอาอีกที ปึ๊บ โอ้ยอ้าย รอเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย ปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บ อ้า หลายรอบแหละ เอ้ย ไม่ได้แหละ ยังนี้ไม่ได้แหละ ต้อง เร็วยังต้องเร็วกว่านี้ ปึ๊บ <laughs>
อืม อู้อยู่อยู่อยู่ทำได้ไงเนี่ย โอ้ย
ล่วง
อึ๊บ
อ่า
ไปไง
ผมเห็นตรงนี้มันเอียงๆ น่าจะไปได้อยู่ น่าจะเอียงน้อยไปมั้ง โอเคก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย